ต่อมาครับเร็วมากเรื่องแรงแล้ว เดี๋ยวมาทำโจทย์กัน แรงก็ต้องรู้จักกฎของนิวตันไม่ใช่ครับนิวตันนะ เอาไม้โทรออกไป นิวตันนะ นิวตัน law ครับ อย่างนี้ป่ะ นิวตัน law กฎ ของนิวตัน กฎของนิวตันเนาะที่เรารู้กันมีทั้งหมด3ข้อหลักๆถูกไหม1 2 3ถูกไหมเรามักจะบอกว่ากฎข้อที่1ทำไมครับ ซิกมา F เท่ากับ0ถูกไหมครับ เราบอกสั้นๆง่ายๆได้ใจความว่าอะไรครับ ถ้ามีแรงลัพธ์ ถูกไหมครับถ้ามีแรงลัพธ์ ก็คือตัวซิกมา F นะครับแรงลัพธ์คือแรงรวม เนาะ แรงลัพธ์คือแรงรวมนะถ้ามีแรงลัพธ์มากระทำกับวัตถุแล้วเป็น0นะครับ เท่ากับ0วัตถุนั้นจะทำไม วัตถุนั้นจะ เคลื่อนที่ด้วยอะไรครับ ความเร็วคงที่ ถูกไหมหรือ อยู่นิ่งนะหยุดนิ่งหรืออยู่นิ่งนะก็คือ rest นะครับ ได้2กรณีนะ ถูกปะแรงลัพธ์มากระทำเป็น0 v คงที่เนี่ยต้องคงที่ในแนวเส้นตรงนะครับ เท่านั้นนะ ถ้าความเร็วคงที่ในแนวเส้นโค้งไม่ถือว่าเป็นซิกมา F เท่ากับ0นะครับ เพราะอะไรครับถ้าเป็นเส้นโค้งน้องจะมีความเร่งอะไร ความเร่งสู่ศูนย์กลางเข้ามานะครับหรือแรงสู่ศูนย์กลางเข้ามากระทำ จะไม่ถือว่าซิกมา F เท่ากับ0นะ อันนี้คือกฎข้อที่1ของนิวตัน วัตถุพยายามรักษาสภาพหยุดนิ่งในแนวราบ จะเปลี่ยนแปลงสภาพก็ต่อเมื่อมีแรงภายนอกมากระทำนะที่สรุปใหม่ก็คือถ้าแรงลัพธ์ที่มากระทำกับวัตถุน้องเป็น0วัตถุน้องจะอยู่นิ่ง หรือเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ในแนวเส้นตรง นะ แรงลัพธ์เนี่ยอาจจะมีหลายแรงก็ได้โอเคไหมครับมีหลายแรงเนาะแล้วรวมกันเป็นศูนย์น้องอย่าลืมว่า แรงเป็นเวกเตอร์นะครับมีทิศทางแสดงว่าแรงมันต้อง หักล้างกันได้ถูกไหมครับซ้ายทีขวาทีอย่างเงี้ย พอมันหักล้างกันปุ๊บถ้ามันเท่ากับศูนย์แปลว่า v คงที่หรือ อยู่นิ่งนะ มาดูข้อที่2ครับ เอาใหม่ถ้าแรงลัพธ์ไม่เป็นศูนย์ถ้าแรงลัพธ์ไม่เป็นศูนย์น้องจะเกิดการเคลื่อนที่ ซิกมา F น้องจะมีค่าเท่ากับมวลคูณความเร่งของวัตถุ เห็นป่ะครับ มวลคูณความเร่งของวัตถุ มันก็คือจะเคลื่อนที่ด้วยความเร่งอะไรครับ นะ โดยน้องเห็นอะไรไหมนี่ น้องจะได้ว่าแรงลัพธ์ เอาไหมซิกมา F แล้วกันแรงลัพธ์น้องจะมีทิศเดียวกับอะไรครับ ความเร่งนะครับ หรือพูดง่ายคือความเร่งน้องจะมีทิศเดียวกับ แรงลัพธ์นั่นแหละ เนาะ แรงลัพธ์เราอาจจะใช้คำว่า net force ก็ได้ resulting force ก็ได้เนาะ เห็นไหมได้ทั้งคู่สุดท้ายน้อง action เท่ากับ reaction ก็คือกฎข้อที่3พูดง่ายคือออกแรงผลักกล่องเท่าไหร่ ข้อที่1น้องผลัก นิ้วมือนะครับมือ น้องดันเนาะน้องดันเข้าไป ถูกปะ แน่นอนว่านี่คือ action ของน้อง ถูกปะ action ของน้องคือดันกล่อง action น้องเนี่ยคือ ดันกล่อง reaction เนี่ย คืออะไรครับกล่องมันต้องดันกลับ ถูกปะ ลบ F ก็คือทิศตรงข้ามนะครับ กล่องเราจะดันมือกลับถูกปะ กล่องดันมือ action คือมือดันกล่อง น้องเห็นอะไรไหม action กับ reaction เนี่ย เอาสีอะไรดี มันสลับอะไรครับ ตัวถูกกระทำใช่ป่ะมือดันกล่องกล่องดันมือเนาะ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้เรารู้ได้เลยว่าอะไรครับกระทำที่ วัตถุ คนละ อัน ใช่ไหมกระทำที่ถูกคนละอันแล้วกัน ใช่ไหม F ก้อนเนี้ย มือดันกล่องเพราะนั้น reaction กลับมาคือกล่องดันมือเรากลับ โอเคนะเพราะฉะนั้นการที่กระทำคนละก้อนกัน ถูกไหมถ้าพี่วาด เฉพาะกล่อง จะมีแรงกระทำจากมือคือแรง F ถ้าพี่วาดมือ จะมีแรงลบ F กระทำที่มือน้อง น้องเห็นไหมว่ามันกระทำที่คนละอันกันแต่สองแรงนี้เป็น action reaction มันกระทำคนละก้อนกัน แล้วมันมีความสำคัญไงแปลว่าอะไรครับ แปลว่าแรงสองแรงเนี้ยครับมันหักล้างไม่ได้นะครับ หักล้างกันไม่ได้ เห็นไหมก็คือแรงใครแรงมัน เนาะ โดยที่เรารู้อยู่แล้วว่า action กับ reaction เนี่ยหนึ่งต้องอะไรครับ ขนาดเท่ากันแน่นอน ทิศตรงข้าม นะครับสองคือ กระทำ คนละวัตถุ อ่านออกไหม ใครมาดูสไลด์ก็จะต้องฟังด้วยเพราะว่าอ่านไม่ออก ข้อ3คือ หักล้างไม่ได้นะครับ เห็นไหม อ่ะแถมข้อ4ถามว่ามันต้องติดกันไหมมันถึงเกิด action reaction ต้องติดกันไหม มือดันกล่องกล่องดันมืออย่างเงี้ยติดกัน แต่ถ้า ไม่ติดกัน ได้ไหม ง่ายๆเลยก็คือ แรงดึงดูด ของโลกอะไรแหละ มันคือ action reaction งงไหม ถ้าน้องมีกล่องวางใช่ไหมครับมวล m แรงตลอดกาลเลยที่ต้องมีคือแรงอะไรครับน้ำหนักของมันเนาะก็คือ mg นะครับ นะ น้องเห็นไหมว่ามันกระทำกับกล่องนะครับมันกระทำกับกล่อง โอเคป่ะ กระทำกับกล่อง แล้วอะไรกระทำมัน กล่องมันถูกกระทำใช่ป่ะ mg นั่นแหละคือแรงที่โลกดูดวัตถุนะครับ นี่คือแรงที่โลก <coughs> ดูดวัตถุ เพราะฉะนั้น reaction เนี่ยเห็นไหมน้องก็สลับ กิริยากับกรรมนะครับ ไม่ใช่ประธานกับกรรม เพราะฉะนั้น reaction ของ mg ก็คือแรงที่ วัตถุดูดโลก เห็นไหม โอเคไหม น้องเห็นไหมว่า มันติดกันไหม ถ้ามันวางบนพื้นมันก็ติดใช่ป่ะสมมติมันลอยอยู่ในอากาศmg ต้องมีตลอดกาลถูกไหมครับลอยแต่มันลอยอยู่มันก็ต้องมี mg นะน้องถูกป่ะครับแปลว่า action reaction เนี่ยไม่จำเป็นต้องติดกันถูกป่ะครับ วัตถุ ไม่ จำเป็นต้อง ติดกัน อย่างเช่นแรง นี้ก็ได้แรงดึงดูดระหว่างมวล F เท่ากับ GMM ส่วน R กำลังสองเนาะ ถ้ามีมวล2ก้อนมาวางใกล้กันเนี่ยจะมีแรงดึงดูดระหว่างมวลเนาะสองแรงนี้คือ action reaction กัน โอเค ต่อมามาแรงเสียดทานนะครับน้อง แรงเสียดทาน ดูลักษณะของแรงเสียดทานก่อน แรงเสียดทานเราใช้สัญลักษณ์คือ friction ถูกไหมครับตัว F เล็ก ย่อมาจาก friction ถูกไหม คุณสมบัติของมันคือไม่ขึ้นกับจำนวนพื้นผิวนะน้องเห็นคำว่าจำนวนไหมครับ ก็คือตัว area มันอะไม่ขึ้น ไม่ว่ามันจะสัมผัสมากสัมผัสน้อยแต่มันขึ้นกับอะไร น้องกลับมาดูตรงนี้ขึ้นกับว่ามัน เรียบหรือขรุขระนะครับคือขึ้นกับลักษณะของพื้นผิวพูดง่ายๆ ถูกไหม ถ้าพูดเป็น เอาไว้ชัดให้เห็นภาพมันคือตัวอะไรครับ F เนี่ยจะเท่ากับ mu n ใช่ไหมครับ สูตรของเรา เพราะฉะนั้น ลักษณะของพื้นผิวเนี่ยคือตัว mu นะคู่ของการสัมผัสเนี่ย มันคือ coefficient mu ของเรา ต่อข้อ2นะครับไม่ขึ้นกับความเร็วเนาะ ถูกต้องก็คือไม่ว่ามันจะ เมื่อวัตถุมันเคลื่อนที่ไปแล้วเนี่ย แรงเสียดทานจะมีค่าคงที่ถูกไหมครับ เร็วมากเร็วน้อยแรงเสียดทานก็ยังคงเท่าเดิม แต่อันนี้เลยครับ ทิศทางต้องตรงข้ามกับการเคลื่อนที่นะครับ นี่คือเป็น คุณสมบัติเลยของแรงเสียดทานเนาะต้องตรงข้ามการเคลื่อนที่หรือต้านการเคลื่อนที่นั่นเอง สุดท้ายก็คือ ข้อ3คือ ขึ้นกับ แรงกด วัตถุ ในแนวตั้งฉากนะครับ ในแนวตั้งฉากนะ เราไม่สามารถพูดได้ว่ามันคือแรง mg นะครับ อันนี้ mg ยังไม่ถูก ถูกไหมครับ มันต้องใช้แรง N คือแรง normal force โอเคนะครับคือตัวเนี้ย N เนี่ยตัวเนี้ย เห็นไหม น้องมาดูตรงนี้ก็ได้อันนี้วางบนพื้นราบนะ นะครับ ถ้าดูที่กล่องเนี่ยจะมี mg ดึงลงถูกไหมครับ mg ดึงลงกระทำที่กล่อง คือแรงนี้ อีกแรงหนึ่งก็คือ normal force แรงปฏิกิริยาตั้งฉากกับ พื้นผิวเนาะ ถูกไหม N เนี่ยคือแรงที่พื้นกระทำต่อกล่อง เห็นไหมพื้นกระทำต่อกล่องถ้าคิดที่กล่องก็ต้อง เจอแรง normal force ถูกไหมซ้ายขวานี้เราอย่าเพิ่งดูก่อนดูแนวดิ่งก่อน N ในพื้นราบเนี่ยจะเท่ากับ mg โอเคไหมครับ N เท่ากับ mg เพราะว่าอะไรครับในแนวดิ่งเนี่ยกล่องมันจะอยู่นิ่งถูกไหมครับการที่กล่องอยู่นิ่งได้แปลว่าอะไรครับกฎข้อที่1ของนิวตัน ซิกมา F เท่ากับ0ถูกไหมหรือ แรง ขึ้นเท่ากับแรงลงครับ เห็นไหม แรงขึ้นแรงลงเราจะได้ N เท่า mg ในกรณีของพื้นราบ ส่วนแนวราบเนี่ยเขามองว่า apply แรงไปทางขวา เห็นไหม แรงเสียดทานต้อง สวนทางคือไปทางซ้าย เนาะ เราจะหาแรงเสียดทานคือมิว mg นะครับไม่ใช่มิว g มิว mg นะมิว mg นะ ต่อ มิว M ใหญ่ G นะครับ ต่อมา แรงเสียดทานเป็นไงครับ แรงเสียดทานแบ่งเป็น 2 ประเภทหลักๆก็คือ แรงเสียดทานสถิตนะครับ Fs และก็แรงเสียดทานจลน์ FK ใช่ไหมครับ Fs นี่คือ static friction นะครับ ก็คืออะไรครับ แรงเสียดทาน สถิตนะภาษาไทยอ่ะเนาะ แล้วก็แรงเสียดทานจลน์คือ kinetic นะครับ จลศาสตร์ นะ static แปลว่ามันอยู่นิ่งก็คือ แรงเสียดทานนี้จะเกิดขึ้นกับวัตถุที่ อยู่นิ่งหรือกำลังจะเคลื่อนที่นะครับ ส่วนต่อมาก็คือว่าถ้าเป็นแรงเสียดทานจลน์จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อวัตถุมัน เคลื่อนที่แล้วนะครับกำลังเคลื่อนที่ เห็นไหมอันนี้สำคัญมาก FK จะมีค่าน้อยกว่าแรงเสียดทานสถิต นะครับ FK จะน้อยกว่า FS แต่ตรงนี้ยังไม่ถูกเสมอไปต้องเป็น FS maximum นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน maximum นะ ถ้าตามสูตรปกติคือ F เท่ากับ mu n ถ้าเป็นแรงเสียดทานสถิตก็คือใช้ mu s เนาะก็คือสัมถิตแรงเสียดทานสถิต mu s แต่ถ้าเป็น FK เนาะก็ต้องใช้ mu k สัมประสิทธิ์แรงเสียดทานจลน์เห็นไหม เห็นป่ะ อ่ะเรามาดูว่า ลักษณะของแรงเสียดทานเนี่ยสมมติพี่วาดกราฟเนาะ แนวตั้งเนี่ยคือแรงเสียดทาน แนวนอนเนี่ยคือแรงที่เราออกอย่างเช่นเราผลักวัตถุนะ ตู้เย็นเนี่ย น้องเริ่มออกแรง F ใหญ่ ถูกไหมครับน้องจะมีแรงเสียดทาน F เล็กเริ่มต้านเห็นป่ะ เห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าพี่วาดกราฟเนี่ย เริ่มแรกเนี่ยกล่องสมมติมันหนักมากๆมันยังไม่เริ่มขยับ น้อง apply แรงให้มันเนี่ย apply force ให้มันแรงกับแรงเสียดทานเนี่ยสองอันเนี้ยแรงที่เราให้กับแรงเสียดทานที่มันต้านเนี่ย มันจะค่อยๆขึ้นมาไหม ถูกไหมครับ จุดเนี้ยจุดสูงสุดตรงเนี้ย เป็นจุดที่วัตถุกำลัง เริ่มขยับถูกปะ มันสูงจนถึงจุดหนึ่งเนี่ย เวลามันเริ่มขยับเนี่ย แรงเสียดทานเนี่ยก็คือแนวดิ่งเนาะมันคือมองค่าในแนวดิ่ง จะตกลงมาถึงจุดหนึ่ง แล้วก็คงที่ตลอด เห็นไหมครับ ความสูงเนี่ย คือปริมาณ ถูกไหม ขนาดของแรงเสียดทานแต่ยิ่งไปทางขวาแปลว่าเราออกแรงมากขึ้น เห็นไหมครับ แรงมากขึ้น อ่ะน้องเห็นไหมว่าเวลา มันเคลื่อนที่แล้วเนี่ยครับ แรงเสียดทานตรงเนี้ย มันคงที่เห็นไหมน้อง โอเคครับ ตรงนี้เราเรียกว่า FK แรงเสียดทานจลน์ที่มันเคลื่อนที่แล้ว และไอ้แรงที่ก่อนขยับอะครับน้องตั้งแต่ตรงเนี้ยถึงตรงเนี้ย ตรงเนี้ยคือมัน ไม่ขยับใช่ป่ะ ตรงเนี้ยก็คือแรงเสียดทาน สถิตทั้งหมด ใช่ป่ะ แต่ว่าแรงเสียดทานสถิตแม็กซิมัมคืออยู่ตรงนี้เลย Fs นะ เห็นยัง น้องเห็นว่า Fs เนี่ยจะมีค่าน้อยกว่า จนถึงมากกว่า K นั้นการที่เราบอกว่า FK น้อยกว่า Fs เนี่ยจะไม่ถูกต้อง ทั้งหมดต้องบอกน้อยกว่า Fs maximum นะ โจทย์จะถามเป็นบรรยายเนาะต่อเนาะแล้ว ถ้าเป็น แรงปฏิกิริยาตั้งฉากก็คือตัว N นะครับเมื่อกี้พี่บอกว่าอะไรนะ ถ้าเป็นพื้นราบ ถูกป่ะครับเราจะได้ว่า N เท่ากับ mg นะมาจากซิกมา F เท่ากับ0ใช่ไหมครับ Fy เนาะเท่ากับ0หรือแรงขึ้นเท่ากับแรงลงนั่นแหละ แต่ถ้าเป็นพื้นเอียงน้องถ้าใครทำบ่อยเรารู้ทันทีเลยว่า n เท่ากับอะไร mg cos เซตาเนาะ เห็นไหม ถ้าเซตาคือมุมที่กระทำกับพื้นราบนะครับ พื้นเอียงกระทำกับพื้นราบนะน้องจะไล่มุมเนาะ แล้วน้องก็จะแตกแรง mg เนาะ แตกได้ใช่ไหม ใกล้คอสไกลไซน์ถูกไหมครับใกล้คอสไกลไซน์ น้องจะได้แรงที่ดึงลงในแนวพื้นเอียงคือ mg sin เซตาและก็แรงที่ ตั้งฉากกับพื้นเอียงคือ mg cos เซตานี่คือแรงโน้มถ่วงของวัตถุ นะ ซึ่ง mg cos เซตาเนี่ยจะต้องไปหักล้างกับ n พอดี เพราะแนวตั้งฉากกับพื้นเอียงน้องจะอยู่นิ่งเนาะ แนวตั้งฉากนะครับเหมือนเดิมเราก็อ้างว่าแรงขึ้นเท่ากับแรงลงกันนะครับน้อง น้องจะได้ n เท่ากับ mg cos